ท่านผู้ชมสามารถรับชมข่าวท้องถิ่นได้ทางช่อง สี่ เพชรบุรีเคเบิลทีวี ในช่วงแรกเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ช่วงต่อไปเวลา หนึ่งนาฬิกา หกนาฬิกา และ สิบสามนาฬิกา โดยสามารถรับชมย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช พี ซี ที วี สองศูนย์หนึ่งแปด
โรงเรียนสุวรรณรังสฤษฎิ์วิทยาลัย โรงเรียนการกุศลของวัดในพระพุทธศาสนา เปิดรับสมัครนักเรียนตั้งแต่อายุ สอง ขวบ ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก สิทธิประโยชน์ที่จะได้รับ มีอาหารกลางวัน และอาหารเสริมนมฟรี มีบริการรถรับส่งนักเรียน เรียนคอมพิวเตอร์ฟรีทุกระดับชั้น มีทุนการศึกษาให้นักเรียนที่เรียนดี พิเศษสำหรับนักเรียนในระดับชั้นอนุบาล หนึ่งถึงสาม ที่สมัครเข้าเรียน มีทุนการศึกษาให้ สองพัน บาท เปิดรับสมัครแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป หลักฐานการสมัคร สำเนาทะเบียนบ้านของนักเรียน สอง ชุด สำเนาสูติบัตรนักเรียน สอง ชุด สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนผู้ปกครอง สอง ชุด รูปถ่าย หนึ่งจุดห้า นิ้วจำนวน สอง รูป สอบถามรายละเอียดการสมัครเรียนได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ถึง สอง และ ศูนย์ สาม สอง สี่ สอง ห้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า อยากให้บุตรหลานเป็นคนดี มีความรู้ ควบคู่คุณธรรม ต้องเรียนที่โรงเรียนสุวรรณรังสฤษฎิ์วิทยาลัย
สนับสนุนช่วงรายการข่าวโดย พี เอส House บริการห้องพักราคาประทับใจ
สวัสดีค่ะ มาติดตามชมข่าวกับทีมข่าวเพชรบุรีเคเบิลทีวี เริ่มข่าวแรกกันที่สถานีกาชาดที่ แปด จังหวัดเพชรบุรี ส่งมอบชุดฐานน้ำใจกู้ชีวิตฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ให้กับครัวเรือนที่ได้รับผลกระทบ
เมื่อวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายภัคพัฒน์ ส่งวัฒนายุทธ นายอำเภอชะอำ เป็นประธานรับมอบชุดทานน้ำใจ กู้ชีวิตฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า จากนางอรวรรณ ขำเพชร หัวหน้าสถานีกาชาดที่ แปด เพชรบุรี โดยมีผอ.โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ในพื้นที่อำเภอชะอำ จำนวน สิบสาม แห่ง เป็นผู้รับมอบส่งต่อให้ครัวเรือน ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ณ หอประชุมอำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ ส่งผลกระทบต่อผู้ต้องกักตัว และประชาชนชาวอำเภอชะอำในหลายครอบครัว ทำให้ขาดรายได้ ซึ่งได้รับความเดือดร้อน สถานีกาชาดที่ แปด เพชรบุรี จึงร่วมกับอำเภอชะอำ สาธารณสุขอำเภอชะอำ นำชุดทานน้ำใจกู้ชีวิตฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า มามอบให้แก่ผู้ที่สัมผัสเสี่ยงสูงที่ถูกกักตัว และประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ เก้า ตำบล ในเขตอำเภอชะอำ รวม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ชุด โดยนายอำเภอชะอำพร้อมด้วยปลัดอำเภอชะอำ เจ้าหน้าที่รพสต.ได้นำชุดทานน้ำใจกู้ชีวิตฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ลงพื้นที่ไปมอบให้กับผู้ที่กักตัว และประชาชนชาวอำเภอชะอำที่บ้าน เพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่าย บรรเทาทุกข์ และช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบต่อไป จากนั้นนายอำเภอชะอำได้นำยาสมุนไพรไปมอบให้แก่สถานที่กักตัวผู้ป่วย ชะอำอีโคแคมป์รีสอร์ทอำเภอชะอำ นำกำลังเจ้าหน้าที่อส.ค่ายเพชรโยธิน มาอำนวยความสะดวกแก่ผู้ที่กักตัว พร้อมกำชับให้เจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยผู้กักตัวตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีนำคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดเพชรบุรีประชุมผ่านวิดีทัศน์สอดส่องแผนงานโครงการการติดตามประเมินผลตามหลักธรรมาภิบาล
เมื่อเวลา เก้านาฬิกาวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายพีระทองโพ ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตสี่ ประธานกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดเพชรบุรี คณะกรรมการธรรมาภิบาล ร่วมประชุมผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกล ร่วมสอดส่องแผนการ โครงการจังหวัดเพชรบุรี ณ ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดเพชรบุรี นายพีระทองโพ ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตสี่ ประธานกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดเพชรบุรีเปิดเผยว่า โดยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ไม่สามารถลงพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี เพื่อสอดส่องแผนงานการก่อสร้างโครงการต่างๆได้ แต่ใช้วิธีการเชิญหน่วยงานเกี่ยวข้อง รายงานความก้าวหน้าประชุมผ่านวิดีทัศน์ทางไกล ซึ่งเป็นวิธีสอดส่องวิธีหนึ่งในการติดตามประเมินผลตามหลักธรรมาภิบาล สร้างความมั่นใจว่าทุกโครงการส่งผลสำเร็จและเกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชน สำหรับการสอดส่องครั้งนี้ จากการรายงานความก้าวหน้าด้วยเอกสารหลักฐานข้อมูลนั้น โครงการส่วนใหญ่ดำเนินการแล้วเสร็จเรียบร้อย ยกเว้นบางโครงการ เช่นการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งริมห้วยแม่ประจัน อำเภอหนองหญ้าปล้อง เนื่องจากการเจาะสำรวจชั้นดินได้ความยาวเสาเข็มน้อยกว่าใบประเมินราคา อาจจะต้องมีการแก้ไขแบบแปลน หรือการก่อสร้างที่มีการรุกล้ำที่ดินราชพัสดุ เพื่อป้องกันราชการเสียผลประโยชน์ หรือบางโครงการต้องยกเลิก เช่นการซ่อมสร้างถนน เนื่องจากทับพื้นที่เอกชนไม่ยินยอม นอกจากนั้นประธานกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดเพชรบุรีได้กล่าวเพิ่มเติมว่า การสอดส่องจะช่วยการติดตามว่าเกิดอุปสรรคอะไร หรือขัดข้องอย่างไรบ้าง โดยเฉพาะบางโครงการที่ได้งบประมาณดำเนินการ แต่ยังไม่แล้วเสร็จ เร่งหาแนวทางการขับเคลื่อนการดำเนินงานให้สำเร็จ เป็นไปด้วยความเรียบร้อย คุ้มค่าเงินงบประมาณ
จังหวัดเพชรบุรีขับเคลื่อนการเป็นเมืองสร้างสรรค์ของยูเนสโกด้านอาหาร เตรียมพร้อมรับการประเมินหวังผลประโยชน์ที่เพชรบุรีจะได้รับจากการเป็นเครือข่าย
เมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายภัคพงษ์ทวิพัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี หัวหน้าส่วนราชการคณะกรรมการและผู้ที่เกี่ยวข้อง ร่วมประชุมสร้างการรับรู้ขับเคลื่อนจังหวัดเพชรบุรีสู่เมืองสร้างสรรค์ ณ ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดเพชรบุรีนายภัคพงษ์ทวิพัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีเปิดเผยว่า เร่งสร้างการรับรู้ให้ประชาชนทุกชุมชน เพื่อขับเคลื่อนการเป็นเมืองสร้างสรรค์ของยูเนสโกด้านอาหาร เตรียมความพร้อมเพื่อรับการประเมิน เนื่องจากจะถูกประเมินจากผู้ประเมินภายนอกของยูเนสโก จำเป็นต้องสร้างการรับรู้อย่างรวดเร็วทั่วถึงและต่อเนื่องให้เข้าถึงทุกพื้นที่ ประชาชนทุกคนได้รับรู้พร้อมพัฒนาเว็บไซต์โดยทีมงานมืออาชีพเพื่อรองรับผู้เข้าชมจากทั่วโลก นอกจากนั้นให้ขับเคลื่อนเชิงรุกระดับอำเภอโดยวิธีหนึ่งอำเภอหนึ่งย่านสร้างสรรค์เพื่อการรับรู้ครอบคลุมทั้งจังหวัดสำหรับการเป็นเครือข่ายสร้างสรรค์เมืองยูเนสโกเพชรบุรีจะได้รับประโยชน์มากมายที่จะส่งผลดีต่อการเป็นเมืองท่องเที่ยวมีโอกาสพัฒนาเศรษฐกิจการลงทุนต่อยอดจากธุรกิจการท่องเที่ยวได้อีกหลายประเภทเช่นการเป็นเมืองที่ทุกคนต้องมาชิมอาหารมาซื้อของฝากอาหารที่เกิดจากนวัตกรรมใหม่ๆสถาบันการศึกษาได้มาเรียนรู้ด้านวิทยาการอาหารส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนชาวเพชรบุรีให้ดีขึ้นขจัดปัญหาความยากจนได้ บันทึกในอดีต วันที่ สาม กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ระบบรถไฟฟ้ามหานครของกรุงเทพมหานคร เริ่มเปิดใช้งานอย่างเป็นทางการ รถไฟฟ้ามหานคร หรือที่ชาวกรุงเทพมหานคร นิยมเรียกว่ารถไฟฟ้าใต้ดิน เป็นระบบรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนใต้ดินในกรุงเทพมหานคร ซึ่งดำเนินการโดยบริษัทรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชน โดยได้รับสัมปทานจากรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย รฟม.รถไฟฟ้ามหานครนั้นเป็นระบบซึ่งดำเนินการแยกต่างหากจากระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพมหานคร รถไฟฟ้า บี ที เอส
คณะกรรมการให้ความช่วยเหลือจากภัยพิบัติจังหวัดเพชรบุรีสานความห่วงใยความเดือดร้อนของชาวบ้านผู้ประสบภัยพิบัติวาตภัยทั้งในพื้นที่การเกษตรเสียหายและเรือประมงล่ม
นายณัฐวุฒิเพชรพรหมซ้อนรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีพร้อมหัวหน้าส่วนราชการและคณะกรรมการร่วมประชุมคณะกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติณห้องประชุมศาลากลางจังหวัดเพชรบุรีนายณัฐวุฒิเพชรพรหมซ้อนรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีได้กล่าวว่าจังหวัดเพชรบุรีมีความห่วงใยพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากเหตุการณ์วาตภัยที่ผ่านมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในพื้นที่อำเภอท่ายางโดยแจ้งการขอรับความช่วยเหลือเนื่องจากพื้นที่การเกษตรได้รับความเสียหายจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า รายเป็นเงิน เจ็ดแสนเก้าพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์และจากเหตุเรือประมงล่มจำนวน สี่ ลำขอรับความช่วยเหลือรวมเป็นเงิน หนึ่งแสนหกหมื่นหกพัน บาท นอกจากนั้นรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีได้กล่าวเพิ่มเติมว่าคณะกรรมการให้ความช่วยเหลือภัยพิบัติเพชรบุรีได้ดำเนินการตามหลักเกณฑ์ในการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพร้อมแสดงความห่วงใยชาวบ้านผู้ประสบภัยพิบัติแม้จะผ่านพ้นภาวะวิกฤตในช่วงเกิดภัยแล้วสำหรับการให้ความช่วยเหลือสามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเพชรบุรี
ช่วงนี้ติดตามชมข่าวบริการค่ะ
ช่องทางการติดต่อห้างหุ้นส่วนจำกัดเพชรบุรีเคเบิลทีวี หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม สอง สี่ สอง ห้า หก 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 แจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ติดต่อฝ่ายข่าวต่อ หนึ่งสอง หรือที่แฟนเพจ Facebook ข่าวเพชรบุรีโดยเพชรบุรีเคเบิลทีวี แฟกซ์ต่อ หนึ่งสาม ฝ่ายบัญชีต่อ หนึ่งสี่ ฝ่ายช่างติดต่องานติดตั้งและซ่อมบำรุงต่อ หนึ่งแปด หรือที่สายด่วน ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ หก สอง ห้า ห้า สอง เก้า
โรงเรียนสุวรรณรังสฤษฎิ์วิทยาลัย โรงเรียนการกุศลของวัดในพระพุทธศาสนา เปิดรับสมัครนักเรียนตั้งแต่อายุ สอง ขวบ ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก สิทธิประโยชน์ที่จะได้รับ มีอาหารกลางวัน และอาหารเสริมนมฟรี มีบริการรถรับส่งนักเรียน เรียนคอมพิวเตอร์ฟรีทุกระดับชั้น มีทุนการศึกษาให้นักเรียนที่เรียนดี พิเศษสำหรับนักเรียนในระดับชั้นอนุบาล หนึ่งถึงสาม ที่สมัครเข้าเรียน มีทุนการศึกษาให้ สองพัน บาท เปิดรับสมัครแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป หลักฐานการสมัคร สำเนาทะเบียนบ้านของนักเรียน สอง ชุด สำเนาสูติบัตรนักเรียน สอง ชุด สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนผู้ปกครอง สอง ชุด รูปถ่าย หนึ่งจุดห้า นิ้วจำนวน สอง รูป สอบถามรายละเอียดการสมัครเรียนได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ถึง สอง และ ศูนย์ สาม สอง สี่ สอง ห้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า อยากให้บุตรหลานเป็นคนดี มีความรู้ ควบคู่คุณธรรม ต้องเรียนที่โรงเรียนสุวรรณรังสฤษฎิ์วิทยาลัย พี เอส House ห้องพักกลางเมืองราคาประทับใจ ห้องพักรายวันเพียงวันละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท พิเศษห้องพักชั่วคราวเหลือเพียง สองร้อย บาท จากราคาปกติ สองร้อยห้าสิบ บาท พี เอส House ตั้งอยู่หมู่ที่สอง ตำบลโพไร่หวาน ทางไปราชภัฏเพชรบุรี ข้ามทางรถไฟไปประมาณ ห้าร้อย เมตร อยู่ทางขวามือ สำรองห้องพักได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม สอง สี่ เจ็ด สาม สี่ เจ็ด ห้า และ ศูนย์ แปด แปด หก ห้า เก้า สาม หก สาม แปด คุณพุทธิพงศ์ผู้จัดการ พี เอส House
ทั้งหมดก็เป็นข่าวที่น่าสนใจในวันนี้ท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวย้อนหลังกันได้ที่ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช พี ซี ที วี สองศูนย์หนึ่งแปด สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสำนักงานจัดหางานเพชรบุรีนะคะ มีภารกิจหลายด้านค่ะที่เราจะต้องแจ้งให้ประชาชนนะคะได้รับข่าวสารแต่ทีเนี้ยข่าวสารหนึ่งก็คือจะเป็นข่าวสารในเรื่องของการบริหารจัดการต่างด้าวการบริหารจัดการแรงงานต่างด้าวเป็นภารกิจหนึ่งที่คนไทยห่วงใยว่าอาชีพเนี้ยทำไมอ่ะเวลาคนว่างงานโควิดแล้วทำไมถึงยังให้ต่างด้าวทำงานอะไรเงี้ยนะคะทุกคนก็เป็นห่วงว่าทำไมไม่จ้างคนไทยทำไมไม่จ้างคนไทยแต่ทีเนี้ยเราก็อยากให้ทุกท่านได้รับรู้ว่างานอะไรบ้างที่เราหวงสงวนไว้ไว้ให้คนไทยเพื่อเป็นการที่จะอนุรักษ์อัตลักษณ์ของความเป็นไทยและเก็บอาชีพนี้ไว้ให้กับคนไทยนะคะตรงเนี้ยเราจึงได้มีการอยากให้ทุกท่านได้รู้ว่าได้รู้ว่าอาชีพอะไรที่เราสงวนไว้ให้ท่านนะคะไว้ให้คนไทยทั้งหมดอาชีพอะไรที่เราให้คนไทยทำได้ซึ่งเดิมนะคะประกาศเนี่ยประกาศในราชกิจจานุเบกษาในเรื่องของงานห้ามเรามีทั้งหมดเนี่ยนะคะตั้งแต่ปีสองห้าสองสองมีทั้งหมดสามสิบเก้าอาชีพแต่สามสิบเก้าอาชีพท่านรู้ไหมคะว่ามันมีบางอาชีพที่คนไทยไม่ทำอย่างเช่นอาชีพกรรมกร ประมงก็ไม่มีคนไทยทำอันนี้นะคะเขาจึงมีการปรับเปลี่ยนนะคะการปรับเปลี่ยนว่าอาชีพเนี้ยยกให้คนต่างด้าวไปทำเลยแต่การที่จะให้ทำมีเงื่อนไขว่าจะทำอย่างไรบ้างอย่างเช่นณตอนนี้จากเดิมสามสิบเก้าอาชีพเราเปลี่ยนมาเป็นสี่สิบอาชีพเพราะเนื่องจากมีข้อเรียกร้องอย่างเช่นว่าอะไรคะประมงไม่มีคนไทยทำแน่นอนไม่มีใครลงทะเลแน่นอนเพราะอดหลับอดนอนกลางดึกกลางดื่นอย่างเงี้ยนะคะหรืองานอะไรคะเลือกปลาคัดปลาแยกปลาหรือยืนนานๆในงานโรงงานเพราะอะไรคนไทยเราเป็นไงคะการศึกษาสูงขึ้นเรียนมากขึ้นจบป.ตรีป.โทกันหมดแล้วเพราะฉะนั้นการที่จะทำงาน สาม ดี หรืองานสกปรกแบบนี้เราไม่ทำกันดังนั้นจึงมีการปรับปรุงแก้ไขนะคะ ประกาศงานห้ามเพิ่มขึ้นมานะคะโดยมีเงื่อนไขว่าอย่างเช่นมีทั้งหมดเนี่ยสี่สิบบัญชีสี่สิบอาชีพนะคะซึ่งเป็นบัญชีใหม่ บัญชีใหม่เนี่ยเราจะมีเลยว่าอะไรที่ห้ามคนต่างด้าวทำเด็ดขาด ห้ามต่างด้าวทำเด็ดขาดเนี่ยคือบัญชีที่หนึ่งจะมียี่สิบเจ็ดอาชีพ อย่างเช่น เร่ขายของหน้าเร่ขายสินค้าเราก็ไม่ให้อันนี้ค่ะนี่นี่คือเป็นสี่สิบบัญชีแรกเดี๋ยวเราจะลงมาลงรายละเอียดกันว่ายี่สิบเจ็ดอาชีพที่ห้ามห้ามเด็ดขาดคืออะไรบ้างนะคะส่วนใหญ่จะเป็นอาชีพที่เป็นอัตลักษณ์ของความเป็นไทยเราต้องเก็บไว้อย่างเช่นมัคคุเทศก์เรารู้ดีที่สุดว่ามัคคุเทศก์เป็นยังไงเพราะฉะนั้นเขาต้องเราต้องเก็บอาชีพนี้ไว้กับให้คนไทยนะคะและต่อไปก็คือบัญชีที่สองบัญชีที่สองนะคะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับข้อตกลงของ อี อี ซี สิบประเทศเราตกลงกันตัวเนี้ยเราต้องรักษามาตรฐานไว้นะคะว่าอนุรักษ์ไว้ให้คนไทยอะไรบ้างจริงๆเรามีการทำเยอะมากเลยนะแต่ว่าเราเก็บสามอาชีพเนี้ยที่เราตกลงกับสิบประเทศได้ว่ามีอาชีพอะไรบ้างแล้วรายบัญชีที่สามก็เป็นบัญชีแปดอาชีพนะคะมีแปดอาชีพก็คืออาชีพเนี้ยจะสามารถให้คนต่างด้าวสามสัญชาตินะคะรวมทั้งอีกสัญชาติหนึ่งก็คือเวียดนามนะคะที่จะเข้ามาได้แต่ต้องเข้ามาโดยเงื่อนไขของ เอ็ม โอ ยู ที่สามารถทำงานในอาชีพนี้ได้ แล้วบัญชีที่สี่มีทั้งหมดแปดอาชีพนะคะบัญชีที่สามมีมีแปดนะคะมีทั้งหมดแปด แปดอาชีพแต่บัญชีที่สี่มีเพียงสองอาชีพที่เราเคยให้เดิมอยู่แล้วสามสัญชาติเนี่ยก็คือกรรมกร กรรมกรแต่เมื่อก่อนมีคนรับใช้แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่คนรับใช้เนื่องจากมีการข้อเรียกร้องว่าคนไทยทิ้งร้านไว้แล้วให้คนต่างด้าวขายอะไรเงี้ยอ่าก็เลยมีเพิ่มมาอีกหนึ่งอาชีพก็คือเป็นการแบบขายขายสินค้าหน้าร้านนะคะขายสินค้าหน้าร้านเนี่ยคือเป็นอาชีพที่เพิ่มเติมขึ้นมาแต่สิ่งเหล่านี้ทุกท่านต้องเข้าใจว่า อะไรที่ให้ได้ ให้ได้แบบมีเงื่อนไขแล้วนายจ้างต้องทำยังไงในการจะเปลี่ยนจากเดิมที่เป็นกรรมกรจะไปเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเนี่ยที่ให้ได้เนี่ยต้องทำอย่างไรทำแบบไหนและอาชีพที่ห้ามเด็ดขาดเราจะทำยังไงเพื่อสงวนสิทธิ์คนไทยไว้ให้ให้คนไทยเนี่ยไว้ทำงานอย่างเช่นเหมือนอะไรคะเร่ขายสินค้าพวกเราเนี่ยขายตรงไหนก็ได้คนไทยขายตรงไหนก็ได้แต่ปรากฏว่าเวียดนามพม่าที่เดินขายสินค้าของเป็นของตัวเองกิจการของตัวเองอันนี้ไม่ได้เราต้องสงวนไว้อย่างเช่นการเจียระไนเพชรพลอยหรือแม้กระทั่งนวดแผนไทย นวดแผนไทยเราก็ต้องเก็บไว้เพราะอะไรคะนวดแผนไทยมันเป็นสิ่งที่คนไทยได้คิดมาเหมือนจากวัดโพเนี่ยโอ้โหถ้าดัดฤาษีดัดตนอะไรทั้งหลายเนี่ยมันเป็นอาชีพที่ต้องเก็บไว้ให้พวกเราลูกหลานไทยเก็บไว้ในการที่จะรักษาไว้ซึ่งอัตลักษณ์ของความเป็นไทยแต่สิ่งเหล่านี้ทุกท่านต้องรับทราบนะคะ นี่คือความมั่นคงของชาตินี่คือความที่เป็นอัตลักษณ์ของประเทศไทยอาชีพทั้งหลายถ้าทุกคนสงวนไว้ว่านี่ของเราถ้ารู้เบาะแสหรือใครทำที่ไม่ถูกต้องท่านต้องแจ้งเดี๋ยวเราจะมาลงดีเทลของแต่ละอาชีพว่าอาชีพที่ห้ามเด็ดขาดคืออะไรบ้างแล้วท่านต้องคิดเลยนะคะตรงเนี้ยเราต้องสงวนไว้ไว้ให้ลูกหลานเราวันนี้เราอาจจะปล่อยปละละเลยแต่ต่อไปเราต้องเก็บไว้ให้ลูกหลานเราสถานการณ์โควิดไม่รู้จะมีอีกยาวนานแค่ไหนดังนั้นการขายของหน้าร้านการที่จะเป็นมัคคุเทศก์หรืออะไรทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยหรือนายหน้านายหน้าเนี่ยเยอะมากเลยนะคะที่ต่างด้าวสามสัญชาติมาแอบลักลอบทำเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่เราต้องสงวนไว้ขอให้คนเมืองเพชรรักษาอาชีพไว้เพราะคนไทยไม่มีใครรู้ดีเท่ากับคนไทยด้วยกัน ว่าอาชีพไหนที่เป็นสิ่งที่เราต้องสงวนนะคะขอให้ทุกท่านดูแลในเรื่องของอาชีพที่เราต้องสงวนไว้อาชีพที่เราต้องให้ถ้าเราไม่รู้จะเราจะรักษาอาชีพของเราไม่ไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่บัญชีที่หนึ่งที่มีทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด อาชีพนะคะเป็นการที่งานที่เป็นห้ามคนต่างด้าวทำเด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นสามสัญชาติหรือเป็นแรงงานที่มี skill มีฝีมือก็ห้ามทำเด็ดขาดตัวเนี้ยงานที่เราสงวนไว้ก็คือการแกะสลักไม้ขับขี่ยานยนต์การขายทอดตลาดเจียระไนเพชรพลอยงานเสริมสวยงานทอผ้าด้วยมือนะคะแล้วก็งานทอเสื่อ งานทำกระดาษสาด้วยมืองานทำเครื่องเขิน งานทำเครื่องเขินตรงเนี้ยสิ่งที่ตรงเนี้ยที่เราต้องดูก็คืองานทำเครื่องเขินเครื่องดนตรีไทยเห็นไหมคะเป็นความเป็นไทยหมดเลยค่ะเครื่องถมการทำเงินทองนาคการทำร่มการทำลงหินตุ๊กตาทำบาตรทำผ้าด้วยมือพระพุทธรูปทำร่มนายหน้าตัวแทนนวดแผนไทยมวลบุรีเห็นไหมคะเรายังเก็บไว้เลยมัคคุเทศก์งานเร่ขายสินค้างานเรียงตัวอักษรตามโรงพิมพ์ต่างๆนะคะแล้วก็งานสาวบิดเกลียวไหมงานเลขานุการงานบริการทางกฎหมายสิ่งเหล่านี้เป็นงานที่เราต้องสงวนไว้เพราะเนื่องจากงานทั้งนี้งานเหล่านี้เป็นงานที่เป็นอัตลักษณ์ของความเป็นไทยอย่างเช่นถ้าหากว่าเราบอกว่างานหล่อพระพระพุทธรูปพระพุทธรูปของอะไรคะพระพุทธรูปของของประเทศหนึ่งอาจจะลืมตา แต่พระพุทธรูปของประเทศไทยเป็นไงคะท่านหลับตาท่านจะเหมือนกับทำสมาธิเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็จะมีความแตกต่างกันพระพุทธรูปยังแตกต่างกันเหมือนการขับขี่รถยนต์ก็เป็นสิ่งที่เราสงวนเพราะอะไรคะเพราะการขับขี่รถยนต์เป็นความไม่มั่นคงถ้าหากว่าต่างด้าวขับรถแล้วมีวัตถุระเบิดไปวางที่ไหนเนี่ยมันก็ปัจจัยความเสี่ยงช่างเนี่ยนายท้ายเรือเขาก็สงวนไว้เพราะมันเป็นการขับขี่ยานยนต์เหมือนกันเขาถือว่าเป็นยานยนต์เหมือนกันและอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างเช่นอาชีพของการอะไรคะนวดแผนไทย มักจะมีแฝงในการนวดที่เป็นสปากับนวดแฝงนวดแผนไทย การนวดสปามีเอาทางทางทางฝ่ายยุโรปเนี่ยมาผสมผสาน แต่ตัวเนี้ยจะไม่มีเลยนะคะ ถ้านวดแผนไทยจะเป็นฤาษีดัดตนเลยทั้งหลาย และในส่วนอีกงานหนึ่งจะเป็นงานมัคคุเทศก์มัคคุเทศก์เราก็ต้องสงวน ถามว่าจังหวัดเพชรบุรีใครจะรู้ดีถ้าว่าทำไมถึงมีปราสาทแดงที่พระที่เขาพระนครคีรีมีเพราะอะไรคะ เพราะเรามีอัตลักษณ์ความเป็นมา ซึ่งใครก็เล่าไม่ได้ เท่ากับมัคคุเทศก์ของไทย มัคคุเทศก์ของไทยจะถูกถ่ายทอดมาแล้วว่าพระนครคีรีเกิดมาได้ยังไง อันนี้แหละค่ะ เป็นอาชีพที่เราต้องสงวนไว้และส่วนใหญ่คนจะไม่เข้าใจ เร่ขายสินค้าก็เหมือนกัน ต่างด้าวไปเที่ยวขายของตามตลาดนัดอะไรก็แล้วแต่เนี่ย อันนี้ก็ทำไม่ได้ค่ะ เพราะเป็นอาชีพที่สงวนไว้สำหรับให้คนไทยเท่านั้น ถ้าหากว่าพวกเราไม่รักษาอาชีพเหล่านี้ ยี่สิบเจ็ด อาชีพไว้ แล้วเราจะให้พวกเขาทำหมดหรอคะ เราต้องเก็บไว้ให้คนไทยค่ะ